มื้อนี้นะคะ ทุกคน สาวอุดรเฮ็ดลาบนะคะ เฮ็ดมากระโปหนึ่งพุ้นน่ะ กินบ่หมดเด้นี่ สิแบ่งครึ่งกับไอ้ตือนะคะ เดี๋ยวสิคั่วนะคะ สิแบ่งคั่วแล้วก็สิไปกินนะคะ คนละครึ่ง แบ่งให้ลาวหลายๆ โลด สาวอุดรกินบ่หมดนะคะ เราสิคั่วลาบให้เพิ่นจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราสิไปเจอกันนะคะทุกคน ว้าว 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 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้มาหน้าหลุนๆ คือเก่านะคะ อาบน้ำพร้อมกันแล้ว เป็นสิวนะคะทุกคน หนึ่งตุ่ม หน้าสด บางคนบอกว่า โทรมเนาะ ว่าซั่น เอา คนมันก็หน้าสดเนาะ บ่ได้แต่งหน้า โอ้ย มันก็จะมีอยู่แบบ 99.99% นะคะ ที่ไม่แต่งหน้าแล้วงาม มี 1% ที่บ่แต่งหน้าแล้วงามนะคะ หนึ่งในนั้นสาวอุดรเป็น 99.99 ว่ากันไปนะคะ กะอยากงามอยู่นะคะ แต่ว่ากะมันบ่งามเฮ็ดจั่งใดนะ ก็คือช่วงนี้สาวอุดรบ่ค่อยแต่งหน้านะคะ มื้อนี้อยู่บ้านเป็นวันหยุดนะคะ ทุกคน ก็เลยแบบสบายๆ ทำความสะอาดบ้านซักผ้านะคะ แต่ก็เฮ็ดแนวกินเตรียมไว้มื้ออื่นจะไปงานปาร์ตี้หมู่นะคะ บัดนี้เฮ็ดแนวกินให้ไอ้ตือเรียบร้อย บัดนี้ก็เลยไปอาบน้ำ ก็สิกินข้าวแล้วก็สิบ่อาบน้ำอีกนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันก็ 6 โมงแลงแล้วนะคะ มื้อนี้สาวอุดรได้ลาบนะคะ ลาบ นี่ ลาบแข็งๆ นะคะ สดๆ ไม่มีตับไม่มีอะไรนะจ๊ะ เพราะว่ามันไม่มี สิบอกว่าผักหนูหลายๆ เด้อ มาเป็นกะต่า เพ่ โอ้ย ย่อยๆๆๆ เบิ่งผักนางก่อน ไอ้กินบ่หมดนี่ก็สิใส่ถุงแล้วก็คลุมไว้นะคะ ข้าวเหนียวไอ้ตือกินไปครึ่งกระโป สาวอุดรเหลือครึ่งกระโปนะคะ เว้าดูอีหลี เว้าโดนอีหลี หอมมันเหลือ วันนี้ผักเราจะมีมะระนะคะ มะระนี่ไอ้ ว้าย ผ้าขาวคว่ำ โอ้ยเนาะ เหี่ยไหม เหี่ย เอาเหี่ยลงพื้นเลย ว้ายเนาะ กระโปคว่ำ เนี่ย คว่ำลง มาค่ะทุกคน เอามากิน มันบ่ได้เหี่ยออกมาดอก มันเหี่ยลง มันออกไปตรงปลายๆ กินนี่ก็ ก้อยเนื้อแข็งๆ ค่ะ บ่กินก็บ่ได้ล่ะ เสียดายเนาะ เฮ้อ มื้อนี้บ่มีไมโครโฟนนะ ลืมชาร์จแบต ก็สิมีขนหมาขนแมวแน่นะคะ มาค่ะทุกคน คำใหญ่ๆ แข็งๆ ขม แซ่บ แซ่บแฮงเด้อ เอฟซีอะ หลายๆ คน หลายคนบอกว่ากินลาบนะคะ มาละ ผักคาวตองนะคะ มากับคอสโม คอสโม คอสโม มาตาราง โอ้ คำใหญ่แฮงเนาะ แซ่บแฮง แข่นๆ ลืมกระเทียม กระเทียมกับลาบเข้ากันแฮงนะคะ มื้อนี้ว่าสิไปเฮ็ดสวน ก็บ่ได้เฮ็ดอีกแล้วสวน คาเฮ็ดในเฮือนอยู่ เมื่อยไหม ได้ยินบ่สุกี้ ขออนุญาตโชว์คอสโมนะครับ คอสโม มีคนถามหาว่าแมวหนูหายไปไสนะคะ คอสโมอยู่ตารางเนี่ย อันนี้ก็สุกี้นะคะเนี่ย ใครเอ่ย อันนี้สุกี้นะคะ อันนี้ก็คอสโม ชาบูไปไสบุ อ่ะ นอนอยู่ตาราง แม่นาง เพิ่นถามว่าแมวหนูหายไปไส หนูก็ว่าหนูก็ลงอยู่ ตกใจสุกี้ ผักแพวก็มีนะคะ อิหยังอะลูก หึ ป้อนหนาวมาไผแหว่ แซ่บแฮง เข้ากันคักเลย แล้วมื้อหน้าเพิ่นว่ากินแจ่วฮ้อนนำเด้อว่าซั่น ซื้ออันนี้มา ผักมาก็สิกินแจ่วฮ้อน เมนูต่อไป ซุปหน่อไม้ก็มี <laughs> หมกหน่อไม้ซั่นดอก แซ่บ หมากมะระ อุ้ย อุ้ย สาวอุดรเอาไปแช่น้ำแข็งนะคะ กรอบแฮงแล้วก็บ่ค่อยขม เราจะเอายอดอันนี้ไปปักชำ เอาสู้เอา บ่กินเนี่ย ยามมีข้าวเหนียว ยามมีข้าวเหนียว เพิ่นสิให้โลดดอก อย่าว่า มื้อนี้ลาบหมดถ้วย สุดแซ่บ แซ่บแฮง แซ่บด้วยหิว ป๊าด แซ่บโพดแซ่บโพมึง เอาลูกอ่ะ ชาบู ชาบู ชาบูนอนอยู่ข้างหลัง คอสโมอยู่ตางล่าง นี่คือคอสโม คอสโม สุกี้บัดนี้ ตางล่างแม่ ชาบูอยู่ข้างหลัง ฮ้องก็ฮ้องบักโดนหนึ่ง บักแฮงหนึ่ง ถ้าบ่ได้ก็สิอยู่นี่แม่ว่าติ <laughs> โอเคค่ะทุกคน สาวอุดรลาไปแล้วนะคะทุกคน สิแบ่งข้าวเหนียวให้ลูก เพราะว่ามื้ออื่นก็สิบ่ได้อยู่บ้านนะคะ สาวอุดรคือสิบ่ได้มีเวลาอุ่นกินละ ลูกของลูกเด้นี่ ลูกกินหลายกว่าแม่ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน อิ่มมาก เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมาก